ความสัมพันธ์ของคุณกับใครคนนั้นนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นคนที่มีประเด็นกันไปแล้ว บางคู่ก็คืออยู่ในช่วงที่ต่างคนต่างนิ่งเงียบ ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกัน หรือบางคู่ก็อาจจะถึงขั้นเลิกลาจบแยกย้ายกันไป เราก็อยากจะรู้ว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ในฝั่งของเขาอะหลังจากเหตุการณ์นี้เขารู้สึกยังไงบ้าง เขายังคิดถึงเราบ้างไหม หรืออยากคุยกับเราบ้างไหมนะคะ รู้สึกว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยจะมีความเหมือนกันอย่างหนึ่งนะคะ มีความ มุทะลุนะ มีความ กระตือรือร้น แต่บังเอิญว่าเอาความมุทะลุ เอาความใจกล้า เอาความใจร้อนหรือความกระตือรือร้นเนี่ย มาปะทะกันเองนะคะ ต่างคนต่างก็คิดว่าตัวเองมีดี ต่างคนต่างก็ มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่มีใครยอมใครเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเลยตรงที่ว่า รักกันนะ อยากมีกันละกันนะ แต่ไม่มีใครลดลาวาศอกให้กันได้เลย และในช่วงนี้นะคะ ที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันแล้ว ความรู้สึกของเขานะคะ เขาเริ่มที่จะโหยหาคุณ แน่นอนค่ะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีที่เลิกลากันไป ช่วงแรกๆ หลังจากที่ไม่ได้คุยกันโอเค เขาก็มีกิจกรรมอื่นๆที่ให้เขาโฟกัส บางคนก็ไปโฟกัสกับเพื่อนนะคะ ไปใช้ชีวิตสนุกสนานกับเพื่อน กลุ่มเพื่อน กลุ่มสังคมเขา หรือบางคนก็ย้ายโฟกัสไปโหมเรื่องการงานการเรียนนะ เอาให้แบบเต็มที่ไปเลยนะ หรือบางคนก็คือลองไปเริ่มคุยกับคนใหม่ๆ ลองไปสานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆดูนะ ทำทุกอย่างแหละเพื่อให้เขาไม่ได้มาจดจ่อเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เพื่อให้เขา move on ได้นั่นเอง แต่ลึกๆแล้วบอกเลยว่ามันก็โอเค มันก็มีความสุขแค่ในช่วงแรกๆ พอผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง เขาถึงได้เข้าใจว่าสิ่งที่เขาพยายามที่จะมีความสุข พยายามที่จะ enjoy กับเพื่อน หรือไปคุยกับคนใหม่ๆ หรือทุ่มเทโฟกัสเรื่องงานเรื่องกิจกรรม มันทำให้เขาลืมคุณได้แค่ช่วงณขณะหนึ่งแค่นั้น ณตอนนี้ นะคะ ที่ไม่มีคุณแล้วจริงๆเขากลับรู้สึกว่ามันอ้างว้าง เขากลับรู้สึกว่า เขาโดดเดี่ยว ความรู้สึกของเขาคือต้องการใครสักคนหนึ่ง ที่เข้าอกเข้าใจเขาจริงๆ ภายนอกคนที่คุยกับเขาทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนคุยทั่วไปคนเหล่านั้นเป็นแค่ความสุขฉาบฉวย แต่ลึกๆเนี่ยเขาจะมีจุดที่เขาดิ่ง เขาดาว เขานอย ไม่มีใครเข้าไปถึงตรงนั้นได้เลย ณ เวลานี้เขาต้องการกำลังใจหรือต้องการอ้อมกอดอันอบอุ่นจากคุณ ต้องการคำพูดปลอบโยนดีๆ เขาคิดในเรื่องของการที่อยากจะติดต่อกลับมาเพื่อเคลียร์ใจกับคุณ อยากที่จะกลับมาพูดคุยเปิดอกเปิดใจ นะ และในขณะเดียวกันน่ะถ้าเกิดว่ากลับมาพูดคุยกันได้ในเบื้องต้นเขาก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาในรูปแบบเพื่อนก่อน ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ในรูปแบบเพื่อนน่ะมันดำเนินต่อไปได้ดี ค่อยว่ากันในเรื่องของการที่จะเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนแล้วก็ขยับไปเป็นการเริ่มต้นลองปลูกต้นรักกันอีกสักครั้งหนึ่ง อันนี้คือความรู้สึกของเขาแล้วก็สิ่งที่เขาปรารถนาสิ่งที่เขาต้องการณเวลานี้นะคะ และทำไมเขาไม่คิดในเรื่องของการที่จะกลับมาเป็นแฟนกันเลยล่ะ อย่าลืมว่าคุณกับเขาอ่ะก็เคยทดลองศึกษาดูใจกันหรือเป็นแฟนกันแล้ว แต่มันก็มีเหตุที่แบบทำให้ต้องจบกันไป ถ้าครั้งนี้กลับมาทำซ้ำในสิ่งเดิมๆอ่ะ ในขณะที่ทั้งคู่ยังมีความที่แบบมุทะลุมีความเป็นตัวของตัวเอง เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง หรือบางคนก็ยังเป็นคนที่รักอิสระ ยังไม่พร้อมที่จะถูกควบคุม จะเห็นได้ว่าเนี่ยสิ่งที่ณชามองจากไพ่นะ ไพ่ใบนี้เป็นอัศวินไม้อะ คนคนนี้เป็นคนเจ้าเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ชอบการไปเรียนรู้หรือผจญภัยหรือไปเจออะไรใหม่ๆอ่ะ มันสนุกตื่นเต้น แต่อีกคนนึงเนี่ยเป็นอัศวินดาบ เห็นไหมคะ คนนี้เป็นคนที่ทุกอย่างอ่ะมันต้องรวดเร็วอ่ะนะ มันต้องชัดเจนอ่ะ อย่างเช่นถ้าเข้ามาคุยนะ ฉันต้องได้ความชัดเจนเลย จะเป็นแฟนก็เป็น จะเป็นเพื่อนก็เป็น เอาให้มันชัวร์ อย่ามาคลุมเครือ แต่ในขณะที่ใครอีกคนนึงอ่ะ รู้สึกว่าตัวเองยังรักอิสระอยู่ ยังอยากเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอต ยังไม่พร้อมที่จะผูกมัดนะคะ แต่อีกคนนึงก็เหมือนจี้จะเอาสถานการณ์อ่ะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันจะทำให้เขารู้สึกอึดอัด แล้วมันจะทำให้เขาอ่ะถอยออกไปนะคะ ส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาก็เคยมีเรื่องราวความผิดหวังในอดีตที่มันเป็นบทเรียน ทำให้เขาไม่อยากที่จะรีบร้อนพัฒนาความสัมพันธ์ หรือบางกรณีคือมันมีใครบางคนหนึ่งก็อาจจะยังคิดถึงคนเก่าๆอยู่ด้วยก็ได้นะคะ ยังไม่ลืมปมในอดีตก็ได้ แต่ใดๆก็แล้วแต่ในฝั่งของเขาตอนนี้คือเขาเริ่มที่จะกลับมานึกถึงคุณ อยากที่จะกลับมาติดต่อพูดคุย แล้วก็อยากที่จะกลับมาสานสัมพันธ์ในรูปแบบเพื่อน แต่ถ้าความสัมพันธ์มันไปต่อกันได้ก็อย่างที่บอกแหละ ก็ยังอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณแบบคนรัก แต่ขอให้มันเป็นสเต็ปเพื่อนก่อน นี่คือความรู้สึกของเขานะเวลานี้นะคะ แล้วเขาจะมีการ take action หรือการติดต่อกลับมาไหม ไพ่สามถ้วย ไพ่ใบเดิมนะ ไพ่อัศวินถ้วย 2เหรียญ ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่ใบต่อมาไพ่เด็กถือถ้วย เชื่อว่าพลังงานความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ จะต้องมีการวนเวียนกลับมาอย่างแน่นอน นะคะ ต่อให้จะมีประเด็นปัญหากันแยกย้ายกันไป แต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่สัมผัสได้ก็คือทั้งคู่ยังคิดถึงกันนะคะ ทั้งคู่ยังรู้สึกว่ายังอยากที่จะมีกันและกัน นะ แล้วก็มันเป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่แบบ พอจะตัดกันจริงๆอ่ะ ก็ตัดไม่ขาด โดยเฉพาะฝั่งของเขานะ อันนี้อาจจะเป็นความเห็นแก่ตัวของเขาหรือเปล่า เวลาที่เขาเลิกกับคุณไปแล้วอ่ะ แล้วเขาอาจจะลองไปสานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ แต่พอความสัมพันธ์มันไปกันได้ไม่ดีอ่ะ ไปไม่รอด เขาก็กลับมาหาคุณ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นความรักที่แบบเห็นแก่ตัวของเขานิดนึง กลับมานึกถึงคุณในวันที่เขาไปไม่รอด ความสัมพันธ์เขากับคนใหม่ๆมันไปได้ไม่ดี หรือบางทีบางคนกลับมาเพราะมีปัญหาชีวิต เดือดร้อนติดขัดเรื่องการเงิน ไปไม่รอดก็เลยวนเวียนกลับมาพึ่งพาเรา แต่ทีนี้คำถามของเราว่ามีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาไหม มีโอกาส มันกำลังจะมีการ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ แต่มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย ก็อย่างที่ณัชชาบอกตั้งแต่แรกแล้วว่า มันจะมีการที่เขาคิดอยากจะกลับมานะ แต่กลับมาในรูปแบบเพื่อน หรือมากสุดก็คือเป็นแบบคนคุย แต่มันจะยังไม่ขึ้นการกลับมาแบบมีสถานะแบบแฟนอะนะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อกันแบบได้ดีอะค่อยเป็นค่อยไปอะ มันก็มีแนวโน้มที่เขาอยากจะพัฒนา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นก็คือกำลังจะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ถ้าต่างคนต่างนิ่งเงียบกันไป ก็มีแนวโน้มที่เขาจะทักทายมา จะส่งข้อความมา บางกรณีก็คืออาจจะมีการแบบ ชวนกันไปทำกิจกรรม ไปท่องเที่ยว ไปทานข้าว ไปปาร์ตี้ ไปพบปะ อะไรก็ได้ หรือบางกรณีก็จะเป็นแค่การส่งข้อความมาแบบคิดถึงนะ คุยกันได้ไหม จะเป็นเพื่อนกัน หรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่มันยังไม่ถึงขั้นแบบ อึดอัดจนถึงขั้นเป็นแฟนอ่ะ เขายังต้องการบรรยากาศแบบสบายๆ ยังต้องการความสัมพันธ์ที่ ไม่รีบร้อนจนกดดันเขาจนเกินไป เพราะเขาก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่า เขาพร้อมที่จะ ดูแลความรู้สึกของใครสักคนหนึ่งอ่ะ จริงๆจังๆหรือยัง เขายังไม่มั่นใจว่าเขาจะทำสิ่งนั้นได้ ดังนั้น คนคนนี้ เขาสามารถที่จะตอบคุณได้แค่ว่าเขาอ่ะอยากติดต่อกลับมานะ และเขาก็จะมีการติดต่อกลับมา แต่มันเป็นในลักษณะที่กลับมาคุยกันก่อนได้ไหม แบบเพื่อนนะ บางกรณีก็บอกแล้วว่าเป็นคนคุย แต่ยังไม่ขอ ไปจนถึงขั้นแบบเป็นแฟนหรือ take serious หรือแบบจริงจัง นั่นคือความรู้สึกของเขาณเวลานี้ ดังนั้นสิ่งที่ไพ่จะสื่อสารมาจากเขาก็คือคิดถึงอยากกลับมาพูดคุย อยากคุยกันแบบสบายๆ ถ้าคุณจะยังให้โอกาสเขาเป็นเพื่อนหรือเป็นคนคุย เขาก็อยากที่จะติดต่อกลับมา และเชื่อว่าเขามีการวนเวียนกลับมาอย่างแน่นอน อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Natcha Magic Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ